ครัวขาดขาดเกินเกินวันนี้เสนอเมนู หอยเชอรี่ ผัดดอกว่านไฟ แน่นอนครับ วัตถุดิบต้องเป็นหอยเชอรี่ มันจะเป็นสตรอเบอรี่ไปไม่ได้ เพราะเราทำผัดหอยเชอรี่ นี่ก็ตัวเป้งๆเลยนะครับ เน้นตัวเป้งๆ อันนี้ก็อยู่ในบ่อเลี้ยงปลา เยอะมากครับ เราทำหลากหลายเมนู วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดหอยเชอรี่ ใส่ดอกว่านไฟ นี่ก็มาใส่เกลือก่อนนะครับ ให้มันคลายพวกโคลนพวกอะไรออกก่อน ผักเรามีในรั้วบ้านมีครับ ใบกะเพรา นี่ใบมะกรูด มะกรูดก็เริ่มเป็นลูกแล้ว ใบมะกรูดเราจะเอาไปใส่ตอนที่เราต้มหอยครับ คือหอยเราจะต้มก่อน ล้างให้สะอาด ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ ตอนต้มนี่ผมใส่เกลือด้วยนะครับ หอยลง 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 และนี่คือดอกว่านไฟจะคล้ายๆดอกกระเจียวนะครับ เราจะแกะเอาข้างในครับ ข้างในที่เป็นเรียวๆนะเรียวๆตัวอันเล็กๆขาวๆนี่กลิ่นมันจะหอมมาก หอยสุกก็ต้มประมาณสัก ห้าหก นาทีครับก็สุกแล้ว นี่ก็เอาลงมาใส่น้ำให้มันเย็นก่อน มาจิ้มออก งัดงัดงัดจิ้มจิ้มงัดงัดจิ้มจิ้มงัดงัด แล้วก็เอามาหั่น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  หั่นให้เป็นพอดีคำ อันนี้แล้วแต่ความชอบครับ ชอบคำใหญ่ๆก็ชิ้นใหญ่ๆก็มีพริกแห้ง ผมใช้พริกแห้งครับ กระเทียม นี่ดอกว่านไฟเอาใส่ไปเลย โขลกให้เข้ากันแค่โขลกนี่กลิ่นมันออกแล้วครับ หอมมาก กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มาก นี่ก็มันจะคล้ายๆดอกกระเจียวครับ ดอกว่านไฟ ใส่ลงไป ผัดเลยทีนี้ กลิ่นนี่คุ้งเลยหอม หอมมาก ก็ผัดผัดผัดไป พระเอกลงมา ผัดให้หอมเลยครับ ผัดหอมเนื่องจากว่าผมผมเน้นคำใหญ่ๆคำโตๆแต่จริงๆหอยมันสุกอยู่แล้ว ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยไม่มีครับ น้ำมันหอย เพราะเราผัดหอยอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ ไอ้ที่ไม่ใส่เพราะว่าน้ำมันหอยไม่มีครับ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ผัดไปสักพักก็ เติมน้ำปลานิดนึง นะครับเอากลิ่น เพราะว่า ความเค็มมันอยู่ในหอยแล้วเพราะว่าผมใส่เกลือ ใส่เกลือตอนตอนที่ต้มหอยครับผมใส่เกลือไปด้วย มันจะได้เข้าเนื้อ รสชาติหอยก็จะออกมากลมกล่อม อันนี้ใส่ตัวดอก ว่านไฟไปด้วย ที่เป็นชิ้นๆครับเวลาเวลากินเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะ ได้กลิ่นของว่านไฟ อันนี้ที่เคาะกระทะนี่ก็ เหตุผลก็คือไม่มีเหตุผลครับผมเห็นเขาเคาะ ก็เลยอยากจะเคาะบ้าง ให้ดูเหมือนทำเก่งหน่อย ก็ผัดไปสักพักนึงแค่พอใบกระเพรามันยุบยุบ เราจะได้ทั้งความหอมของ ดอกว่านไฟแล้วก็ใบ กระเพรา มันจะเข้ากันมาก นะ เสร็จแล้วครับ ไหนลองมาดูหน้าตาหน่อยสิ อืมอยากให้ได้กินกันจริงเลย หอมแต่รสชาติเดี๋ยวค่อยไปลอง นี่ดูครับ อ่ะจัดจ้านแน่นอน เสร็จแล้วครับ นี่แหละครับหอยเชอรี่ผัดดอกว่านไฟ มามาลองกันครับ นี่ นี่ดอกว่านไฟใบ กระเพรา ฟังเสียงความกรึบนะครับความกรึบ อร่อยกว่าหอยหวานอีก เนื่องจากว่า เครื่องเทศเราเยอะ โดยเฉพาะ ดอกว่านไฟนี่ดับกลิ่นได้ดีมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ อืม อืมกับข้าว กับแกล้มอย่างดีเลย อืม อืมว้าว สุดยอด